ตามตามท่าน ตามท่านผู้กองไปเนาะอันนี้พี่ผู้กองแกถือไม้เนี่ย
ไอ้นกกระลามเนาะ
นี่นก
ใช่ครับ อันนี้นกเอี้ยงเมือง
นกเอี้ยงเอี้ยง
นกเอี้ยงโขง
เอี้ยง
นกเอี้ยงกงนะพี่น้องไปได้มาจากไหนนี่
เอี้ยงกง
ไหนครับ
นี่ครับ
ที่ในหางในหางมันครับต้น
เอามาในหังเอาจากในหังมาเลยเหรอ
มันตกมาในหางครับตกมา
เอาแล้วก็มาเลี้ยงว่ะ
ครับ อันนี้สิบเจ็ดสิบแปดปีแล้วครับนี่มันสงวนเพศครับ
เดี๋ยวพี่จะบอกมันตรวจสอบกันนอกเลยพี่เลยครับ
พี่ชาย
เอาลงได้เลยครับพี่
เดี๋ยวชี้ก่อน
ชี้กันครับ
อันนั้นมันเป็นร่วมแล้วพี่มันจะตกพี่เนี่ย
ระวังระวังนะอยู่ตรงนี้นะ
มันแตกนะ
อ๋อมันแตกหนัก
ร้องส่งเสียง เรียกเพื่อนมา
บ้านผมเห็นกล้วยก็กินแล้ว
เห็นเพื่อนก็กินแล้วเนาะ
อีเกอร์กินเลยกะอันนี้เป็นอันตัวนี้นี่เป็นนกตอกะ
เห็นกล้วย อืมกระโตได้กับเปลี่ยนน้ำมัน
อันนี้ อันนี้ตัวนี้กำลังเข้ามามันก็
มันห้องบดีตัวนี้ก็เป็นนกตัวล่อนะครับ
ตัวรอบมันก็อ๋อ
ก็รอ ไปเปิดสวนน้องหน่อยปะอันนี้ของพี่เนาะเดี๋ยวแล้วเจ้าที่ปลดลงหน่อยเนาะ
ครับได้เลย นี่เอาก็ได้ครับ
พี่เอา